สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำอาหารที่ร้านข้าวแกงทุกร้านจะต้องมีนะคะ นั่นก็คือไข่พะโล้ค่ะ บางร้านก็จะมีหมูใส่ไปด้วยนะคะ แต่วันนี้เราจะใส่หมูสามชั้นค่ะ ใครไม่ชอบหมูสามชั้นก็จะเปลี่ยนเป็นไก่หรือเป็นหมูชิ้นก็ได้นะคะ ที่ไม่มีมันนะคะ ไข่พะโล้เนี่ยเป็นอาหารที่ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ชอบทั้งนั้นเลยนะคะ สามารถทานคู่กับแกงเผ็ดๆ สามารถช่วยให้ลดความเผ็ดได้เช่นกันนะคะ สำหรับเด็กๆที่ชอบก็คือจะออกรสหวานหน่อยๆ ซึ่งทำให้เด็กๆชอบนะคะ มาค่ะ มาทำไข่พะโล้หมูสามชั้นกันค่ะไข่พะโล้หมูสามชั้นก็ต้องมีหมูสามชั้นค่ะ เราจะใช้หมูสามชั้น 800 กรัมค่ะ ไข่ 10 ฟองค่ะ กระเทียมซอย 1 ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ 1 ช้อนชาครึ่งค่ะ ผงพะโล้ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ รากผักชี 2-3 รากค่ะซีอิ๊วดำหวานแล้วแต่ชอบนะคะ ชอบก็ใส่ ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำมันพืชสำหรับผัดค่ะ สักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ต้มไข่เตรียมเอาไว้นะคะ เราจะใช้เกลือ 1 ช้อนชาเพื่อช่วยให้ไข่ปอกง่ายขึ้นนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง อย่าใช้ไฟแรงนะคะ จะทำให้ไข่แตกเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ เราต้องการให้ไข่สุกมากๆนะคะ หมูสามชั้นนะคะ ล้างทำความสะอาด แล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ เพราะเวลาเคี่ยวแล้วหมูมันก็จะหดค่ะ ชิ้นละสักประมาณนี้ค่ะถ้าเล็กกว่านี้พอเวลาเคี่ยวเสร็จแล้วมันจะหดนะคะ เราจะซอยกระเทียมเตรียมเอาไว้นะคะ ทุบรากผักชี ปอกไข่ต้มเตรียมไว้ค่ะ เทน้ำมันใส่กระทะนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ เจียวให้กระเทียมหอม กระเทียมเหลืองนะคะ ตักกระเทียมใส่หม้อนะคะ ใส่รากผักชีลงไปในหม้อนะคะ ใส่ผงพะโล้ลงไปนะคะ ใส่ผงพะโล้ลงไปผัดให้หอมนะคะ พอพะโล้หอมดีนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ น้ำตาลค่ะ ผัดจนน้ำตาลกับเกลือละลายนะคะ เติมน้ำค่ะ เสร็จแล้วก็เติมหมูลงไปนะคะ เคี่ยวจนหมูสุกนะคะ ช้อนฟองออกด้วยนะคะ ช้อนฟองทิ้งค่ะ
ไม่ได้กะอยู่บ้านแต่พอดีงานไม่เสร็จ
พอหมูตึงตัวก็ตักใส่หม้อค่ะ
วันนี้ทำคลิปเสร็จยัง
เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ เราจะเคี่ยวให้น้ำ พะโล้ ซึมเข้าไปในไข่หน่อยนะคะ ลืมใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มสีสัน ตักใส่หม้อค่ะ เราจะเคี่ยวต่อในหม้อนะคะ เติมน้ำให้ท่วม ไข่นะคะ แล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนๆสักประมาณ 40-50 นาที ส่วนน้ำพะโล้เนี่ยก็แล้วแต่คนชอบนะคะ ใครชอบน้ำคลุกข้าวเราก็ ทำให้น้ำเยอะหน่อย แต่ถ้าใครชอบน้ำขลุกขลิก ก็ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่มแล้วนะคะ เคี่ยวจนน้ำงวด หมูสุกนะคะ ก็ปิดไฟค่ะ ไข่พะโล้กับหมูสามชั้นเนี่ยเป็นอะไรที่เข้ากันสุดๆเลยค่ะ ใครที่ไม่กลัวอ้วนนะคะ สามารถทำทานได้นะคะทำไม่ยากเลยค่ะ เราใช้ผงพะโล้สำเร็จรูปนะคะ ไข่พะโล้หมูสามชั้นของเราก็เสร็จแล้วค่ะน่าทานไหม ทำไม่ยากค่ะ เวลาทำเราก็จะทำที่หม้อใหญ่ๆค่ะ ทานหลายๆวันเลย ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ